สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจุจะพา มาชมดอกไก่โอกนะคะ เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะที่ เป็นยาดีนะคะ แล้วก็ดอกสวย นะคะ อันนี้กลับมา เก็บภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ป่าที่นี่ก็จะเป็นป่าชาตินะคะ แล้วก็จะมีทุ่งหญ้า แซมนะคะ ซึ่งดอกไก่โอกนี่เขาก็จะชอบ ลักษณะวิสัยแบบนี้นะคะ ที่นี่ถือว่าค่อนข้างจะ เยอะนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง นอกจากดอกไก่โอกแล้วนะคะ ก็จะมี ดอกกระเจียวนะคะ ดอกข้าวพรรษา นะคะ นี่ค่ะ สีออกแดงอมส้มนะคะ ใบกอเขาก็ เป็นใบออก แหลมเล็กๆนะคะ นี่ค่ะลักษณะใบ ก็จะมีดอก เล็กๆอยู่ด้าน อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่บานนะคะ ดอกเล็กๆดอกไก่โอกก็จะเป็น พืชในวงชบานะคะ เป็นดอกไม้ที่สมเด็จราชินีนะคะ ท่านทรง โปรดปรานนะคะ ซึ่ง หลายๆพื้นที่นะคะ ดอกไก่โอกก็จะไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่ถูกบุกรุกนะคะ ไม่มีป่านะคะ ข้างๆกันก็จะมี กระเจียวนะคะพอดีตรงนี้ไม่บานนะคะ ดูลักษณะป่านะคะ เป็นป่าชาตินะคะ กระเจียวจะเยอะนะคะ กระเจียวแล้วก็เม็ก นะคะแล้วจะมีต้นซ่านดินนะคะ ซ่านดินนี่ดอกจะสีเหลือง พอดีตรงนี้ยังไม่มีดอก อันนี้คือ ใบเม็กนะคะ ป่าตรงนี้น่าเดินค่ะเพราะว่ามันเดินไม่ยากนะคะ เป็นป่าค่อนข้างจะ โป่งๆนิดนะคะก็ถามจากชาวบ้านเขาบอกว่าทุกปี ป่าก็จะถูกเผานะคะเพราะว่า เขาเผาเพราะว่าเขาอยากได้เห็ดเผาะ นะคะเพราะว่าที่นี่นะคะพวกเห็ดป่าเห็ดละโงกนะคะเห็ดปลวกเห็ดเผาะนะคะ จะเกิดนะคะซึ่งความเชื่อที่ว่า เห็ดเผาะนี่มันจะมองเห็นก็คือต้องเผาป่าให้ เตียนอันนี้คือดอกตูม ของใบซ่านนะคะ ซ่านดินนะคะเขาก็จะ ลักษณะ เหมือนฟันเลื่อยนะคะขอบเขาก็จะเป็นเหมือนฟันเลื่อย ใบก็จะเหมือนกับซ่านใหญ่ที่เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มี มองไปนี่ก็คือ ต้นไก่โอกนะคะเขาก็จะเกิด กระจายนะคะ จะชอบเกิดตามทุ่งหญ้านะคะ อย่างนี้ก็มีกลุ่มหนึ่ง ไก่โอกเขาจะมีหัวนะคะ หัวคล้ายๆโสม ก็จะขุด ดินนี่ก็ ขุดง่ายหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ซ่านดิน อ้าวเจอกล้วยไม้ป่าด้วย กำลังออกดอกเลย หอมไหมเนาะ <laughs> ไหนลองดิลองแอบ ถ่ายใกล้ๆสิ อันนี้เป็นต้นหนามแท่งนะคะ หนามแท่งนี้ประโยชน์ของเขาก็ มีฟองนะคะ เอาไปทำพวกกลุ่ม ซักผ้าใส่ฟองซักผ้าอะไรพวกนี้ได้ อ๋อสีเหลืองสวยเลยค่ะ กล้วยไม้ป่า วันนี้โชคดีได้เห็นพันไม้ป่า หลายชนิดเชียว มาดูอันนี้จะมีหนามนะคะต้นหนามแท่ง นะคะ ใบนี้ลูกเขาจะไปทุบๆมันก็จะเป็นฟองนะคะ คนโบราณเขาก็บอกว่าเอาไปซักผ้าได้ นะคะ ลูกหนามแท่ง แต่ต้องทุบก่อน เป็นไม้ที่ ทนแล้งนะคะ นู้นมองไปนู้นก็มี ไก่โอก อ้าวเดี๋ยวไปดู ลุงหนวด คือเขาจะเยอะกระจายนะคะอันนี้เราจะ แบ่งเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เขาจะแอบซ่อนอยู่ตาม หญ้า สวัสดีค่ะลุงหนวด ได้เยอะไหมคะ
อ้าว ว่านไก่โอก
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 มีสรรพคุณอะไรมั่งคะลุง
สรรพคุณนี่ ก็เป็นยาบำรุงสำหรับผู้ชายด้วยแล้วก็ ท้องเสีย
แก้ท้องเสีย ขุดง่ายไหมคะเนี่ยแต่ดูขุดง่ายนะคะเพราะว่าดินเขายังชุ่มๆอยู่เลย
หนึ่งเปียก
ไหนขอดูรากมันหน่อยนะ
ดูดอกก่อนนี่คือกลีบดอกเหมือนชบา
ค่ะ
เราก็มาดูให้ทั่ว ว่ามีอะไรมั่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเขา ตัวนี้ เขาจะมีที่เก็บอาหารเป็นหัวเหมือนแครอทนี่ นะ ตัวนี้แหละที่เอาไปเป็นยา เป็นที่สะสมอาหารของเขา เหมือนแครอท
ค่ะ ก็บำรุงกำลังเนาะ
ได้เป็นยาบำรุง ร่างกาย แม่ดูดอกสวยๆนะ อันนี้เป็นไม้ที่สมเด็จพระราชินีกับพระเจ้าอยู่หัวร.9ตื่นเต้นมากพบครั้งแรกที่โคราช และพระองค์ท่านก็ให้ คนขับรถจอดเลยแล้วก็ลงไปถ่ายภาพ
แต่ก่อนคงจะเป็นทุ่งใหญ่ๆอะเนาะ
นั่นสมัยนั้น 2509 ยังไงเนี่ย
ค่ะ
สมัยนั้นคงเต็มทุ่งอ่ะมันจะแดงไปหมดความงามของเขาคือปริมาณที่เยอะด้วย
ค่ะ เนาะ ค่ะ แต่นี่รู้สึกจะกระจัดกระจายไม่ได้แบบ
ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังรักษาพันธุ์ไว้ได้อยู่
ค่ะ
ทีนี้ มันก็ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีการพัฒนาอะไรไปอีก การพัฒนากับการอนุรักษ์มันสุดโต่งมันอยู่คนละมุมคนละที่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะช่วยอนุรักษ์ ก็นี่แหละย้าย ถิ่นฐาน ไม่ได้ไปเอาจนหมดนะครับแบ่งปันออกไป
ค่ะ พอดีโทรศัพท์ลุงเข้า <laughs> ก็ วันนี้นะคะทางลุงหนวดนะคะ ก็จะมาแบ่งบางส่วนนะคะ ออกไปปลูกนะคะเพื่ออนุรักษ์ไม่มั่นใจว่าในอนาคตนะคะ เขาจะสูญหายไปไหมเพราะว่าป่าตรงนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะโดนบุกรุกเหมือนกันนะคะ
ว่าไง
ใกล้ๆกันนี้
ก็ส่งไปหมดแล้ว
มีต้นข้าวพรรษาด้วยดอกข้าวพรรษา
ส่งหมดแล้วมี6 แปลง5 แปลง
ดอกข้าวพรรษา
ใครบอกไม่เห็น ส่งหมดแล้ว6 เรื่องนะ ลองดูด้วย
เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้ค่ะ คู่เลย ดอกหญ้าไก่โอกนะคะวันนี้ก็ ป้าจุก็ได้นำมาให้ได้รู้จักนะคะซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่เริ่มจะหายากแล้วนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีหัวนะคะ เป็นเอาใช้หัวไปเหมือนแครอทนะคะเอาไปต้มเป็นยาบำรุงกำลังนะคะ ฝากกดติดตาม เพจบ้านสวนลุงหนวดแล้วก็ช่องบ้านสวนลุงหนวดด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวป้าจุจะ นำดอกไม้ป่ามาฝากอีกครั้งค่ะวันนี้เราก็ได้รู้จักสมุนไพรไก่โอกนะคะ ดอกไม้ทรงโปรดของสมเด็จพระราชินีนะคะ สวัสดีค่ะ